สวัสดีนะคะ อยู่กับยายเตี้ยวิถีควาญชราค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้อีกหนึ่งมื้อนะคะ กับอาหารเม็ดและ ข้าวที่ยายหุงด้วยหม้อค่ะ ยายเตี้ยจะชอบมากค่ะ คุณแม่จ๋าตาชูขึ้นสูงๆหน่อย ชอบมากเลยค่ะ นี่คือข้าวสวยที่ยายหุงด้วย เตาฟืนนะคะ หุงด้วยเตาฟืน หม้อก็จะดูว่าดำนิดนึงค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ยายเตี้ยจะชอบ กินข้าวและก็อาหารเม็ดค่ะ ในมื้อเย็นค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ เผื่อจะมีแม่พระพ่อพระเมตตา ป้อนผลไม้หวานๆอีกสักรอบก่อนเข้าหลับเข้านอนค่ะ อันนี้คืออาหารเม็ดกะละมังอาหารเม็ดค่ะ ให้ดูใกล้ๆ และข้าวค่ะ นี่คือหม้อข้าว อันนี้คืออาหารเม็ดค่ะ
ใกล้ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว จะใช้งวงดูดค่ะ แล้วก็จะเป่าใส่ปาก แม้แต่อาหารเม็ดก็ยังเคี้ยวนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทานค่ะ และข้าวสวยที่ยายหุงด้วย หม้อ เตาฟืนค่ะ แล้วก็ผลไม้หวานๆในค่ำคืนนี้นะคะ บางคืนก็ได้ทาน <laughs> บางคืนก็ไม่ได้ทานข้าวผลไม้ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากไว้เมตตายายเตี้ยด้วยนะคะ ฝากเมตตาป้อนผลไม้หวานๆก่อนหลับก่อนนอนในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ